หงมีลุ้นอยู่นะโบโลญญ่าไม่อยากจะขายคาราฟิออรี่ให้กับสโมสรอิตาลีในครั้งนี้ อิบราฮิมา โคนาเต้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวทำข่าวในฟุตบอลยูโร 2024 ในครั้งนี้ โดยมีการพาดพิงไปยังเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนก่อนอยู่เล็กน้อย อะไรยังไงเปิดก่อนได้เปรียบเชลซีตัดหน้าหงปืนยื่นข้อเสนอให้กับแข้งเทพศึกยูโรพิจารณานะ อะไรยังไงนิวคาสเซิลห่วงสภาพจิตใจของกอร์ดอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ในการนี้โบโลญญ่ากระตือรือร้นที่จะขายริคาโด คาราฟิโอรีกองหลังที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกแทนที่จะเป็นสโมสรอื่นในเซเรียอาอิตาลีกองหลังดาวรุ่งวัย2ปีรายนี้เป็นหนึ่งในแข้งอิตาลีเพียงแค่ไม่กี่คนที่ได้รับคำชมเชยจากศึกยูโร 2024 โดยตามการรายงานจากหน้าของเดอะมิเรอร์ระบุเลยนะว่าโบโลญญ่าไม่ต้องการจะขายคาราฟิออรีให้กับจูเวนตุสสโมสรร่วมลีกและมีแผนที่จะขายแข้งรายนี้ให้กับสโมสรในต่างแดนซึ่งตอนนี้ก็มีลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลที่แสดงความสนใจเข้ามาในครั้งนี้ทางนี้การรายงานข่าวระบุเลยนะว่าโบโลญญ่าเนี่ยมองค่าตัวของคาราฟิออรีเอาไว้อยู่ที่ประมาณราว 40 ล้านปอนด์สำหรับดาวเตะรายนี้ทางด้านของฟาบิชิโอ โรมาโนกูรูตลาดนักเตะชื่อดังยืนยันด้วยตนเองแล้วว่าลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่น่าจับตามองในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่จริงนะ โดยอิบราฮิมา โกนาเต้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่มีข่าวทำข่าวในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในครั้งนี้ โดยมีการพาดพิงไปยังท่านของเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก่อนอยู่เล็กน้อย โดยกล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากสำหรับตัวผมที่ในช่วงเดือนสุดท้ายก่อนที่ฤดูกาลจะสิ้นสุดลงนั้น ผมไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเลยเพราะทั้งที่ตัวของผมนั้นฟิตสมบูรณ์แบบ 100% แต่กลับต้องนั่งดูเพื่อนเล่นอยู่ข้างสนามและผลของการที่ผมไม่ได้ถูกส่งลงสนามในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้เองทำให้ตัวของผมนั้นไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการทีมฝรั่งเศสไปโดยปริยาย เขาไม่ส่งผมลงสนามในฟุตบอลยูโร 2024 แม้แต่นาทีเดียว เขาให้เหตุผลว่าสภาพร่างกายผมอาจจะยังไม่พร้อม เพราะไม่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลช่วงท้ายฤดูกาล ซึ่งผมมองว่าถ้าหากว่าเจอร์เก้น คล็อปป์อดีตเจ้านายเก่าของผมได้ส่งผมลงไปเล่นเป็นตัวจริงในช่วงท้ายฤดูกาลและก็ผมอาจจะได้รับความไว้วางใจและจะถูกส่งลงไปเล่นในศึกฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ หาได้ยังไงเชลซีเปิดการเจรจากับดาวเตะสุดแกร่งของศึกยูโร 2024 ตัดหน้าลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลที่สนใจในตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน โดยทางด้านของอัลเฟรโด เปดุตรานะฮะนักข่าวจากสปอร์ติ้งริชบอนสื่อดังจากอิตาลีรายงานข่าวนะว่าเชลซีทำการยื่นตัวเลขค่าเหนื่อยไปให้กับทางด้านของริคาโด คาราฟิออรีแนวรับฟอร์มร้อนแรงของทีมชาติอิตาลีในฟุตบอลยูโร 2024 ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยนอกเหนือจากทางด้านของจากเชลซีแล้วอาร์เซนอลเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรจากเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับทางด้านนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน โดยลิเวอร์พูลที่มีการรายงานข่าวจากทางด้านของกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่อดังแดนมักกะโรนีว่าติดตามฟอร์มนักเตะรายนี้มานานแล้ว ส่วนด้านโจวานนี่ซานโตรีผู้ในการฝ่ายเทคนิคของโบโลญญาต้นสังกัดปัจจุบันของนักเตะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ บอกว่าผมสามารถยืนยันได้เลยนะว่าเราพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอสำหรับทางด้านของคาราฟิออรีมันคงจะเป็นอะไรที่สุดยอดไปอย่างมาก ถ้าสามารถรั้งเขาเอาไว้ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องมองโลกในแง่ของความเป็นจริง ถ้ามีข้อเสนอที่สมเหตุสมผลเข้ามา เราก็พร้อมที่จะพิจารณา โดยเฉพาะจากทีมนอกลีกในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของนิวคาสเซิลค่อนข้างจะกังวลใจ เรื่องของสภาพจิตใจของแอนโทนี กอร์ดอนปีกทีมชาติอังกฤษ หลังพลาดโอกาสในการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลสโมสรโปรดวัยเด็กในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่านิวคาสเซิลมีความกังวลใจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของกอร์ดอนตอนกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีสั้นหลังพลาดโอกาสย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเพราะตกลงค่าตัวกันไม่ได้ซึ่งงานนี้กอร์ดอนวาดฝันที่จะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลสโมสรโปรดในวัยเด็กแต่ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับทางด้านของนิวคาสเซิลได้และดูเหมือนว่าไม่มีโอกาสที่ข้อตกลงจะกลับคืนมาแล้วสร้างความผิดหวังให้กับตัวรุกวัย3ปีรายนี้อยู่พอสมควรโดยนิวคาสเซิลตั้งใจที่จะแสดงให้เห็นความรักและก็ความเชื่อใจต่อกอร์ดอนและก็จะสนับสนุนให้กองเชียร์ทำเช่นเดียวกันแต่ก็อดเป็นกังวลไม่ได้เมื่อพิจารณาจากการร่วมทัพของอังกฤษไปในศึกยูโร 2024 แต่เพิ่งได้รับโอกาสในการลงสนามไปเพียงแค่เกมเดียวเป็นการลงสำรองนาทีที่ 89 ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายสำหรับทางด้านของกาดอนย้ายจากทางด้านของเอเวอร์ตันไปร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวมหาศาลอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ในช่วงเดือนมกราคมปี 2023 หลังจากที่ปฏิเสธการมาซ้อมเป็นการกดดันในการให้ทำให้เกิดการย้ายทีมเกิดขึ้นในขณะนี้ หาได้ยังไงเฟเนบาเซ่จ้องจะคว้าสตาร์ลิเวอร์พูลหลังโจเซ่ มูรินโญ่เองนั้นก็กำลังพยายามจะเติมเกมหลังบ้านกับทางด้านของเอเจนต์คนดังในขณะนี้ โดยการนี้สื่อตุรกีรายงานข่าวเรียกว่าทางด้านของโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือคนใหม่ของเฟเนบาเซ่ต้องการดึงดาร์วิน นูนเญซกองหน้าลิเวอร์พูลไปเสริมทัพแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล 2024 โดยดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยย้ายจากด้านของเบนฟิก้ามาอยู่กับทางด้านของลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ด้วยค่าตัวจำนวนถึง 85 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,910 ล้านบาท แต่ว่ายังคงมีทั้งช่วงเวลาที่ดี และก็ไม่ดีในถิ่นแอนฟิลด์อยู่ในเวลานี้นั่นเองนะ โดยในฤดูกาลที่แล้วนูเยสยิงในพรีเมียร์ลีกไปได้ทั้งสิ้น 11 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 36 เกม อย่างไรก็ตามมีหลายนัดที่พลาดโอกาสทอง จนโดนแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนัก ขณะที่เจ้าตัวก็ออกอาการน้อยใจ ถึงขั้นลบภาพ IG ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแทบครึ่งเลยนะโดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่านูเนสเนี่ยเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาที่หวังดึงไปสืบทอดตำแหน่งกองหน้าต่อจากทางด้านของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แต่ว่าล่าสุดนั้นเฟเนบาเซ่ก็ได้โผล่เข้ามาร่วมวงในการแย่งลายเซ็นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันแล้วโดยสื่อตุรกีเปิดเผยได้ว่าเฟเนบาเซ่ติดต่อกับด้านของจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเจนต์ที่ดูแลให้กับด้านของทั้งโมรินโญ่ และก็ดูเยสแล้วเพื่อที่จะดึงมาล่าตาข่ายให้กับทางด้านของทีม แทนที่มิซี่บาซูอายีโดยเป็นดีลยืมตัวไม่ใช่ซื้อขาดในครั้งนี้แต่อย่างใดนะ เจอร์เก้น คล็อปป์อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลลงความเห็นส่วนตัวบอกว่าสเปนเป็นทีมที่มีโอกาสนะฮะในการคว้าแชมป์ยูโร 2024 ขณะที่โกปาอเมริกายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเป็นทีมไหนในเวลานี้ซึ่งงานนี้คล็อปป์เองยอดกุนซือชาวเยอรมันอยู่ในระหว่างพักผ่อนที่บ้านพักของเขาในมายอนกาหลังตัดสินใจอำลาตำแหน่งสำคัญของทีมแอนฟิลด์เพื่อจะเว้นวรรคจากการทำงาน1ปีโดยนอกจากจะใช้ชีวิตอย่างสบายใจในบ้านของเขาเองที่สเปนมูลค่ามากกว่า 3.4 ล้านปอนด์และโค้ชในวัย 57 ปีรายนี้ก็ถูกเห็นพบนะว่าสวมเสื้อทีมชาติเยอรมนีเข้าไปดูเทนนิสรายการมายอนกาแชมเปี้ยนชิพและก็หนีไม่พ้นถูกอากอส ราร็อกคาพิธีกรช่อง ESPN สอบถามถึงทัศนคติถึงศึกยูโร 2024 เดี๋ยวเขาได้บอกว่าตอนนี้มันดูเหมือนกับว่าจะเป็นสเปนนะครับตอบข้อถามถึงทีมที่จะคว้าแชมป์ไปครองแต่เยอรมนีก็ดีฝั่งฝรั่งเศสก็ดีและอังกฤษจะดีขึ้นอย่างแน่นอนขณะเดียวกันครับก็ถูกสอบถามถึงฟุตบอลโกปาอเมริกาที่กำลังฟาดแข้งอยู่ในเวลานี้เช่นกันว่าทีมไหนที่จะประสบความสำเร็จอาร์เจนตินาหรือบราซิลหรือโคลัมเบียหรืออุรุกวัยผมเพิ่งจะ ส่งข้อความไปหาอลิสซง เบ็คเกอร์เมื่อวานนี้ผมยังตัดสินใจไม่ได้ในครั้งนี้เลยนะ โคดี้ กักโปตั้งเป้านำเนเธอร์แลนด์สยบโรมาเนียในรอบ 16 ทีมของศึกยูโร 2024 ลบล้างความผิดหวังของแฟนบอลจากการปราชัยต่อออสเตรียเกมล่าสุดนะ โดยโคดี้ กักโปกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยยอมรับเลยนะว่าทีมดัชเนี่ยทำให้แฟนบอลร่วมชาติผิดหวังในเกมล่าสุดที่พลาดท่าปราชัยต่อออสเตรียแต่หวังจะแก้ตัวด้วยการเอาชนะโรมาเนียในรอบ 16 ทีมของศึกยูโร 2024 เพื่อทำเป็นแฟนชาวเมืองกังหันลมภาคภูมิใจ หลังแมตช์ล่าสุดคนในประเทศรู้สึกผิดหวัง เราเองรู้ดี แต่เราต้องการชนะทุกนัด รวมถึงเกมนี้เพิ่มเติมอีกด้วย และมันรู้สึกดีที่ประเทศหนุนหลังเรา เช่นเดียวกับแฟนๆ ชุดสีส้มที่จะอยู่ในสนาม เราวิเคราะห์เกมกับออสเตรเลียแล้ว มีบางจุดที่สามารถปรับปรุงได้อย่างเช่นในการเพรสชิ่ง มันเป็นหัวข้อที่เรากำลังดำเนินการในการฝึกซ้อม กักโปยังกล่าวถึงอันเดร บราจิอูดาวรับทีมชาติโรมาเนียที่เผชิญหน้ากันอย่างโดยตรงบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่เล่นกับบอลได้ดีเป็นอย่างมาก ในเกมล่าสุดที่ผมเห็นเขาโอกาสในการทำประตู 2-3 ครั้ง มาจากแดนกลางได้ดี เลี้ยงบอลเขามีเทคนิคที่ดี เขาเป็นแบ็คขวาที่เล่นเกมรุกได้ดี และก็ยังดูแข็งแกร่งมากในเกมรับกันอีกด้วย ผมต้องพยายามทำให้ชีวิตของเขาลำบากมากขึ้นในวันพรุ่งนี้ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะผ่านเขาในการดวลตัวต่อตัว และมีความสำคัญต่อทีมในครั้งนี้เช่นเดียวกัน ผมรู้ว่าแฟนๆของเราเนี่ยผิดหวังหลังเกมกับออสเตรีย เราเองก็เช่นเดียวกัน แต่วันพรุ่งนี้เราจะเดินหน้าลุยอีกครั้ง และเราต้องการสนับสนุนอย่างเต็มที่ เราจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด และทุ่มเททุกอย่างในสนาม และหวังว่าจะทำให้พวกเขาภาคภูมิใจกับชัยชนะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ